สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจออกรถกับหนิงโอเคที่สุดทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้หนิงจะพาแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านมาพบกับ 4 ประตูรุ่น LDA นะคะแคปโฟหรือว่า 4 ประตูรุ่นเตี้ยของเรานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ไม่แต่งแม็กซิ่งนะคะ เดิมๆจากโรงงานเราก็ขายนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 29,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะได้รถสวยๆแบบนี้สอบถามได้นะคะ 29,000 บาทจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงที่ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยออกรถกับหนิงได้นะคะไปดูกันนะคะว่าเดิมๆจากโรงงานก็หล่อได้นะคะคันนี้สีที่เราเห็นเป็นสีบลอนด์เงินนะคะ รุ่นนี้จะมีแค่ขาวบลอนด์เงินและก็ดำเท่านั้น 3 สีเท่านั้นนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ LED แบบเส้นด้วยนะจ๊ะ แม็กเดิมๆจากโรงงานจะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ มาพร้อมกับยางบริดจสโตน แบบนี้นะคะ อันนี้คือล้อเดิมแล้วก็แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ติดตั้งฟิล์มความเข้มที่ 40% นะคะ ฟิล์มของเราสามารถเลือกได้นะคะ 40 60 80 ถึงจะให้เป็นลามิน่าเลยนะจ๊ะ ไปดูรอบคันกันนะคะ เดิมๆของรถคันนี้นะคะ ไม่แต่งแม็กนะคะ ไม่ใส่กระบะ liner แบบนี้จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 3,000 บาทนะคะกันชนท้ายจากโรงงานนะคะ เดิมๆเรามีให้เรียบร้อยมาพร้อมเลยไฟด้านหลังเป็น Duosonic นะคะ เป็นไฟ LED นะคะ แบบ Duosonic กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้ เดิมๆแบบนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ก็ดาวเริ่มต้นในโปรโมชั่นเพียงแค่ 29,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีบลอนด์นะคะ เพิ่มสดใสอีก900 บาทนะคะ ดาว 29,900 บาทนะคะ สีบลอนด์เงินจะผ่อนอยู่ประมาณ 11,550 บาทโดยประมาณนะคะ ส่วนภายในรุ่น LDA นั้น จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยสำหรับใครที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ สามารถที่จะดูผ่านคลิปหรือว่าผ่านไลฟ์สดที่หนิงให้ลูกค้า ดูได้นะจ๊ะ ภายในกว้างมากกว้างมากๆนะคะ สำหรับใครที่มีโครงการอยากจะออกรถภายในธันวาคมนี้นะคะ ก็ต้องจองได้แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าจองและจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีให้ถึงที่ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเสียค่าจัดไฟแนนซ์หรือเปล่าไม่เสียนะคะ จองแค่ 2,000 บาทนะคะ แล้วก็ สามารถโอนจองได้นะคะ หรือมาจองที่โชว์รูมก็ได้ และเราจะมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ฟรีนะคะ ไปบริการที่บ้านหรือที่ทำงานก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ และจากนั้นพอไฟแนนซ์ผ่านใบอนุมัติจะมีอายุได้อยู่ที่ 60-90 วันแล้วแต่ไฟแนนซ์นะคะ ดังนั้นลูกค้าเลือกวันรับรถได้เลยหลังจากจัดไฟแนนซ์เงินดาวน์ทั้งหมดใช้ในวันรับรถนะคะ เงินจองที่จองมาเราจะนำไปหักออกจากเงินดาวน์ให้ในวันรับรถ แต่ถ้าเกิดใคร โชคร้ายไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะ เราคืนเงินจองให้เต็มจำนวนนะคะ โอเคค่ะสำหรับเราจะมีรุ่นไหนมา present อีกครั้งต่อไปนั้น เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้หนิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย